นี่ครับ ทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ <laughs> โอ้ยอีดีดงามมากเลยพี่น้องเอ๋ยดูครับ อีดีดครับอีดีด เต็มทุ่งเลยครับพี่น้อง เป็นจังซี่ครับพี่น้อง เนี่ยมันเป็นก้านธูปเลยเนี่ย มันร่วง เราไปจับ เราไปซูนมันไม่ได้นะครับ ซูนไม่ได้เลย มันจะร่วงเลยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ โอ้ยจบกันครับพี่น้องครับ กินไร่กินนา กินโฉนดด้วยครับใช่ไงครับ ครับ อยู่อำเภอจังหวัดอะไรครับ
อำเภอนครหลวงจังหวัดอยุธยา
นครหลวงจังหวัดอยุธยาครับพี่น้องครับ อันนี้ข้าวพันธุ์อะไรครับเนี่ยพ่อ
อันนี้รู้สึกจะเป็น85
85 85โอ้โหกำลังสวยงาม เมื่อก่อนที่นี่นะครับ ข้าวดีดเยอะมาก ข้าวดีดเต็มนาเลย แทบไม่ได้ข้าวเนาะ แล้วหลังจากนั้นมาใช้เทนเดอร์
ขึ้นเป็นต้นๆนั่นแหละ
ห่างๆนานๆจะเห็นสักต้นหนึ่งนะครับ
เทนเดอร์ จุลินทรีย์เข้มข้นจากธรรมชาติ 100% ย่อยสลายตอซังฟางข้าว ข้าวดีดข้าวเด้ง หญ้าวัชพืชต่างๆในนา กำจัดเชื้อโรคเชื้อราแบคทีเรีย และสารเคมีตกค้างในดิน เพิ่มฮิวมิก ปรับสภาพดินให้ร่วนซุย ค่า pH ที่เหมาะสมแก่การทำนาในรอบต่อไป
ซึ่งเมื่อก่อนรกเลย เมื่อก่อนเป็นไงครับ
เมื่อก่อนหนาแน่นมาก
<laughs> หนาบอกคำเดียวว่าหนาแน่นมาก <laughs> แต่ตอนนี้ โอ้เห็นแต่รวงข้าวอย่างงามครับพี่น้อง ไม่เห็นข้าวดีดเลย เห็นแต่หญ้านกนะหน้ายกไอ้ไกลๆหน่อยจะเห็นสักต้นหนึ่งเนาะ
มีนั่นต้น
ใช่ แต่ข้าวดีดนี่หายไปโอ้โหแทบมองไม่เห็น น่าจะไม่เห็นสักต้นเลย เหลือแต่ข้าวนกครับ ข้าว พุ่มพวงหญ้าพุ่มพวงนะครับ โอ้โหงามมากครับ เป็นตาสะออนเลยรวงข้าวครับ นี่แหละครับ จึงทำให้ ชาวนาชาวไร่อันนี้หมักแค่ครั้งเดียวเอง โอ้เพิ่งจะเริ่มหมักเทนเดอร์ครั้งเดียว ได้ผลขนาดนี้ที่นี่คงจะฮือฮากันมากเลย <laughs> โอ้โหแถวนี้นะครับ เนี่ยเต็มไปด้วย
เริ่มใช้แล้ว
เริ่มใช้แล้วพอเห็นผลชัดเจนมากครับ ทุกคนเขามาดูแปลงนี้แล้วเขาจะรู้สึกว่า โอ้โห มันแตกต่างจากคราวที่แล้วเนาะ โอ้โหนี่ครับพี่น้องครับ
แบบ มันรู้เลย
เนี่ย
หายไปแล้ว
โอ้โห ครั้งที่แล้วเป็นทุ่งอย่างนั้นเลย เดี๋ยวไปถ่ายทำทางฟากนั้นเลย ว่าเมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นเลย
แล้วก็ไม่ได้ฉีด
ไม่ได้ฉีดไม่ได้หมักนะครับ อันนี้คือนาของเราที่ทดลองนะครับ ปรากฏว่าได้ผลดีมาก หมักเทนเดอร์แค่ครั้งเดียวเองนะครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายทำนาแปลงนั้นที่อยู่ใกล้กัน ซึ่งมีข้าวดีดเยอะมาก ซึ่งแถวนี้ก็เป็นแบบเดียวกันหมดเลยนะครับ
ดินดีปลูกอะไรก็ดี แต่ถ้าดินเสียต้องแก้ด้วยแร่ภูเขาไฟสิงโตนำโชค ผลิตภัณฑ์เสริมประสิทธิภาพพืช แร่ภูเขาไฟธรรมชาติ สูตรเข้มข้นเปลี่ยนดินเสียให้เป็นดินดี เพียงใช้แร่ภูเขาไฟสิงโตนำโชค
ฮอร์โมนกิ่งทองนาโนเอนไซม์ฉีดพ่นทางใบให้อาหารโดยตรง ประกอบด้วยสารจับใบ ไคโตซาน ไนโตรเจน แคลเซียม โบรอน และแร่ธาตุอาหารอื่นๆที่จำเป็นอีกมากมาย ช่วยให้พืชแข็งแรงโตไว ใบเขียวนาน ต้านทานโรคและแมลงนกหนู ได้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจ ไทม์สปีด ประสิทธิภาพเหนือกว่าสารจับใบ แพร่กระจายอย่างเร็วไว ดูดซึมอย่างทันใจภายใน 3-5 นาที ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ